งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2516
ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระหน้าที่สำคัญ รับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สานประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมค้ำใจ ภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่น ดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยึดมั่นหัวใจ ในหลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคงความดีตลอดไป
ความภูมิใจไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ ยังพิมพ์คนดี สุดแรงหัวใจ
สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ฉันภูมิใจที่ศิษย์ฉันเป็นคนดี
ล้านรอยเชาะร้อยรอยไม้นั้นด้วยรัก หมายใจจักปลูกปั้นสู่ฝั่งฝัน เฝ้าอบรมบ่มเพาะสารพัน สู้บากบั่นสรรสร้างอย่างเต็มใจ เรือเทียบท่าราพายจอดสนิท แจวส่งศิษย์รุ่นสู่รุ่นมาแต่ไหน จากนี้ล้าแรงแล้วไม่รับใคร หวังเพียงให้ศิษย์ของครูจงโชคดี
คุณครูนราธิป ชาวกอเก่า เกิดเมื่อวันที่ 18 พฤษภาคม พุทธศักราช 2505 เป็นบุตรคนที่ 7 จากทั้งหมด 9 คน ของคุณพ่อไพบูลย์และคุณแม่ถนอมจำนงศรี สมรสกับจ่าสิบเอกวุฒิพงษ์ชาวกอเก่า และมีบุตรธิดาด้วยกัน2คน ประวัติด้านการศึกษา พุทธศักราช 2519 จบการศึกษาประถมศึกษาปีที่ 7 จากโรงเรียนบ้านบ่อใหญ่ พุทธศักราช 2522 จบการศึกษามัธยมศึกษาปีที่ 3 จากโรงเรียนผดุงนารี พุทธศักราช 2524 จบการศึกษาประกาศนียบัตรวิชาการศึกษา จากวิทยาลัยครูมหาสารคาม พุทธศักราช 2537 จบการศึกษาปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต เอกประถมศึกษา จากวิทยาลัยครูมหาสารคาม ประวัติการรับราชการ คุณครูนราธิป ชาวกอเก่า เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 2 มิถุนายน พุทธศักราช 2526 ณ โรงเรียนบ้านบ่อใหญ่ จนเกษียณอายุราชการ รวมเวลารับราชการทั้งสิ้น 39 ปี
ฝากใจ ไว้ให้เธอกับฉั น ห่วงใยกัน ทุกๆวันเวลา ด้วยรักที่เราเคยสร้างมา มันรักษาและคอยดูแล ดวงใจ สบายเหมือนที่เคยบอกกัน ถูกใจกัน ก็ยังคบกันไป สร้างสม ความรู้สึกมากมาย เก็บเอาไว้เป็นกำลังใจ ที่ เก็บไว้ ทุกๆเรื่องราว รอยยิ้ม ที่เราเคยมี เก็บไว้ รวมกันเป็นภาพดีๆสิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป ด้วยรักและด้วยความผูกพัน เมื่อมีวัน ที่ตัวฉันต้องไป จะขอ ฝากหัวใจ ฝากเอาไว้แทนคำขอบใจ จริงๆ เก็บไว้ ทุกๆเรื่องราว รอยยิ้ม ที่เราเคยมี เก็บไว้ รวมกันเป็นภาพดีๆสิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป ด้วยรักและด้วยความผูกพัน เมื่อมีวัน ที่ตัวฉันต้องไป จะขอ ฝากหัวใจ ฝากเอาไว้แทนคำ
อบใจจริงๆจะขอ ฝากหัวใจ สิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป
วันวานที่พากเพียร สู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ คุณครูวิเชียร นามมงคุณ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโคกล่าม คุณครูวิเชียร นามมงคุณ เกิดเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม พุทธศักราช 2505 สมรสกับนางสายทอง นามมงคุณ มีบุตรธิดาร่วมกัน 3 คน คุณครูวิเชียรจบการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ในปีพุทธศักราช 2515 ที่โรงเรียนบ้านดงเค็ง ดงเค็งราชภักดี จบการศึกษาในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 7 พุทธศักราช 2518 ที่โรงเรียนบรบือ อำเภอบรบือ จบการศึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ในปีพุทธศักราช 2521 ที่โรงเรียนบรบือวิทยาคาร อำเภอบรบือ จบการศึกษาในระดับชั้นประกาศนียบัตรทางการศึกษา ในปีพุทธศักราช 2521 ที่วิทยาลัยครูมหาสารคาม ประวัติการทำงาน 3 พฤษภาคม พุทธศักราช 2525 บรรจุเป็นข้าราชการครู ที่โรงเรียนบ้านขามป้อม อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น 26 กันยายน 2526 ดำรงตำแหน่งครูที่โรงเรียนบ้านหนองหว้าโนนทอง อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม เป็นระยะเวลา 22 ปี 25 พฤศจิกายน 2548 ดำรงตำแหน่งครูที่โรงเรียนชุมชนบ้านดงเค็ง อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม เป็นระยะเวลา 10 ปี 27 มกราคม 2559 ดำรงตำแหน่งครูที่โรงเรียนบ้านโคกล่าม อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม จนถึงปัจจุบัน ความประทับใจในการรับราชการของคุณครูวิเชียร 1. การมีหน้าที่การงานที่ดี เป็นเกียรติศักดิ์ศรีของวงศ์ตระกูล 2. การแต่งกายที่มีความเด่นงามในชุดข้าราชการครู 3. การเป็นผู้นำของสังคม ทางความรู้ ความคิด และการปฏิบัติตน 4. การดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามรอยพ่อหลวง สิ่งที่คุณครูวิเชียรอยากฝากถึงคุณครูรุ่นน้อง การทำอะไรขอให้ทำอย่างจริงจังและดีที่สุด นึกถึงผลประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับลูกศิษย์ให้มากๆ ถึงเวลาคลาไคลวัยเกษียณ ได้หมุนเวียนเปลี่ยนมาต้องลาพัก แต่ใจจักอยู่ใกล้ไม่หน่ายหนี ขอจงมีความสุขกายสุขใจ ทั้งห่างไกลโรคภัยภยันตราย ชีวิตภายภาคหน้าจงเจริญ สิ่งที่ได้ล่วงเกินโปรดให้อภัย ส่งใจถึงใจให้กันตลอดไป ด้วยรักจากใจถึงคุณครูวิเชียร จากน้องๆโรงเรียนบ้านโคกล่าม
มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใครคอยเป็นผู้สร้างผู้ให้โดย ไม่หวังสิ่งใด ตอบแทน เพียงดาวพบโคจรวิธี ได้เรียนรู้วิธีส่องแสงก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่ คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาคล้องใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาคล้องใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็น สองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ผมสีดอกเหลาเรือจ้างลำเก่าไว้เกษียณบรรจุแต่ทางเป็นหอยเกวียนอาศัยห้องเรียนตามศาลา เงินเดือนหลักพันจนปัจจุบัน60,000 กว่าสอนศิษย์ให้หูการศึกษาหลังจบปริญญาจากวิไล ครู ยึดจรรยาบรรณขยันฝึกฝนวิชาการเป็นครูรุ่นเก่ารุ่นตั้งบ้านเอาการเอางานบ่ติดรู้ สิ้นเดือนกันยาต้องโบกมือลาจากอาชีพครูอยู่บ้านซื่อๆได้ บ่บู หนอชีวิตครูไว้เกษียณ ลาละเดอคำว่า teacher อาจารย์แขวนชุดกากีที่ภูมิฐานรอดูผลงานลูกศิษย์ได้ ดีบ่ต้องเป็นห่วงจะเดินรอยตามพ่อหลวงผู้มีครูรุ่นลายคลามวางชอกเสียทีภูมิใจอีหลีที่มาเป็นครู บ่ต้องเป็นห่วงจะเดินรอยตามพ่อหลวงผู้มีครูรุ่นลายคลามวางชอกเสียทีภูมิใจอีหลี ที่มาเป็นครู
ไตรยางศ์คืออักษรสามหมู่ หนูหนูจงจำให้ดี แบ่งออกเป็นอักษรกลางต่ำสูง ด้วยไม้มุงแยกเสียงต่างกัน อักษรกลางมีเก้าตัวเท่านั้น อย่าเผลอลืมกันจำให้ขึ้นใจ อักษรต่ำมีอยู่ 24 อักษรสูงมี 11 ตัวจำใส่ใจ อย่าหลงลืมสับสน จะส่งผลให้พันคำเพี้ยนไป หนูจ๋าจงจำให้ขึ้นใจ อักษรสามหมู่นั้นไซร้เขาเรียกว่าไตรยางศ์ อักษรสามหมู่นั้นไซร้เขาเรียกว่าไตรยางศ์ ไตรยางศ์คืออักษรสามหมู่ หนูหนูจงจำให้ดี แบ่งออกเป็นอักษรกลางต่ำสูง ด้วยไม้มุงแยกเสียงต่างกัน อักษรกลางมีเก้าตัวเท่านั้น อย่าเผลอลืมกันจำให้ขึ้นใจ อักษรต่ำมีอยู่ 24 อักษรสูงมี 11 ตัวจำใส่ใจ อย่าหลงลืมสับสน จะส่งผลให้พันคำเพี้ยนไป หนูจ๋าจงจำให้ขึ้นใจ อักษรสามหมู่นั้นไซร้เขาเรียกว่าไตรยางศ์ อักษรสามหมู่นั้นไซร้เขาเรียกว่าไตรยางศ์